วิธีดูแอปพลิเคชัน beIN Sport Connect TV บนกล่อง TrueID TV ไปที่หน้า Home เลือก Google Play จากนั้นค้นหาคำว่า beIN แล้วกดเลือกแอปพลิเคชัน beIN Sport Connect TV กด Install เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน รอระบบโหลดแอปพลิเคชัน หมายเหตุ ความเร็วในการดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ใช้ เมื่อระบบดาวน์โหลดเสร็จให้กด Open เพื่อเปิดแอปพลิเคชัน beIN Sport Connect TV เมื่อเราเลือกเนื้อหาที่ต้องการรับชม ระบบจะให้ล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบในครั้งแรก โดยสามารถเลือกเข้าสู่ระบบได้ 2 ช่องทาง คือ ผ่านแอปพลิเคชัน beIN Sport Connect หรือผ่านเว็บไซต์ bit.ly/tvlogin1